เฮ้ย ฮัลโหล เออคือ ให้งานนี้ต้องส่งพรุ่งนี้อะ เออ มึงช่วยคิดไอเดียให้กูหน่อยดิวะคือแบบ คิดไม่ออกอะ คือกูพยายามร่างมาเป็นวันเลยนะเว้ย แม่งไม่ได้อย่างที่แบบ อย่างที่กูต้องการอะคือแบบ เฮ้ย คือแม่งบีบไม่ดีไงเว้ยคือ ประเด็นคือแม่งบีบไม่ดีไงพอบีบไม่ดีปุ๊บพอกูวาดไป ก็ อะไรก็ไม่รู้อยู่ๆก็มาบ่นว่าเออกูไม่ตรงไม่ถูกใจนู่นนี่นั่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ว่ะ แม่ง เฮ้ยกูนั่งแก้มาเป็นวันแล้วอะ เปลืองกระดาษมันเป็นสิบสิบแผ่นแล้วอะ ปึ้งหนึ่งดีกว่า เปลืองกระดาษมันปึ้งแล้วอะ แม่งก็ยังไม่ถูกใจสักอย่างอะสัส ไม่รู้ทำไงแล้วเนี่ย กูหาแล้วกูเปิดเน็ตจนกูไม่รู้จะ search คำว่าอะไรแล้วกู search ทั้งนกทั้ง bird ทั้ง Angry Bird ทั้งเหี้ยอะไรหมดทั้ง โห search ทุกรูปแบบนกแล้วกูไม่รู้เลยว่า จะเอายังไงไง เหี้ยแบบ กูว่ากูจะพอแล้วอะไม่เอาแล้ว เหี้ยมึงเข้าใจกูหน่อยดิวะคือแบบ เออกูรู้เว้ยมันสำคัญเว้ยกูรู้เข้าใจเว้ยแต่แบบ ทำไม่ได้ไง โอเค กูจะทำอีกรอบก็ได้กูขออีกรอบกูขออีกแค่10แผ่นกูขออีกเปิงหนึ่งแต่ถ้ากูทำไม่ได้กูยกเลิกนะ กูขอบอกเลยนะว่ากูขอบาย กูไม่ทำแล้ว เฮ้ยส่งวันไหนเงินเท่าไหร่กูก็ไม่เอาถ้ามันจะยากขนาดนี้กูก็ไม่เอา โอเค โอเค แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อืม โอเคว่ามาว่ามา อือฮึ มึงก็รู้ว่ากูวาดขาวดำเว้ย ลงสีกูทำไม่เป็น โอเคบอกมาก็ได้ไม่เป็นไรกูจินตนาการมึงก็ได้กูจินตนาการก็ได้เออโอเค โอเค อือฮึ อืม อืมอืม อืม อืมฮึ โอเค แค่นี้ใช่ไหม อ่าได้ได้ แป๊บนึงนะ4 ทุ่ม งั้นเดี๋ยว อีก อีก10 นาทีกูส่งมาให้แล้วกัน โอเค ได้ได้ เดี๋ยว10 นาทีกูส่งมาให้ โอเคบาย เฮีย กระดาษหมด ไม่ใช่ ชิบหายแล้วไง ไม่ดีวะ ไม่ดีวะ เชี่ยเหลือแค่นี้เหรอวะ พอแน่เลยไม่พอแน่เลยทำไงดีวะเนี่ย ทำไงดีวะเนี่ย นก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  นก นกสีแดง โอเค ฮัลโหลฮัลโหล เออเมื่อกี้กระดาษหมดอะกูเพิ่งไปซื้อมากูขอเลื่อนเวลาแป๊บนึงแล้วกันนะ ฮะ ไม่เอาแล้ว ก็ หมายความว่าไงอะก็นี่ไงกูวาดใหม่ให้แล้วไงนี่กูก็ทำตามทุกอย่างแล้วไง โอเค ไม่มีปัญหาได้เลยสบายกูมากด้วย โอเค thank you ฮัลโหลสวัสดีครับ อ๋อครับงานใหม่แล้วครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ เดี๋ยว อีกสักวันหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้แล้วกันนะฮะ ครับครับถ้าส่งได้เร็วกว่ากำหนดเดี๋ยวผมจะส่งให้ทางอีเมลแล้วกันนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบทำให้เลยนะครับ ครับครับสวัสดีครับ ครับโอเคครับ ฮัลโหล อะไรนะ อ๋อเนี่ยกูกำลังจะ ทำอยู่เลยอ่ะ เออกูรู้แล้ว เนี่ย ใช้แอปโทรศัพท์เนี่ยวาดรูปเอาแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ลบๆแก้ๆไม่เปลืองกระดาษด้วย แป๊บเดียวจริงๆนี่ครั้งที่แล้วกูเพิ่งส่งงานไปโคตรเร็วชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้ว ครั้งนี้เหรอ บอกเขาไปวันหนึ่งอ่ะแต่ว่า <laughs> ชั่วโมงเดียวก็คงเสร็จแล้วเหมือนกันละมั้ง จริงๆจะได้เวลาไปอู้ไงไม่ต้องมาใช้กระดาษ เปลืองเวลาชิบหาย เออรู้แล้วนะ เออเดี๋ยวกูทำงานก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวโทรไป เอ้ยมีเรื่องจะเมาคนนี้แม่งบีบงานแบบ โคตรเหี้ยกากกว่าเดิมอีก จริงๆเออเดี๋ยวกูค่อยเมากูทำงานให้เสร็จก่อนแล้วกันเออหวัดดีหวัดดี สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับหนังสั้นที่จบไปนะฮะหนังสั้นนี้นะครับความจริงแล้วมันอาจจะ ดูตลกนิดนึงนะครับหรือว่าไม่ค่อย make sense หรืออะไรก็ตามอันนี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะฮะแต่เป้าหมายของหนังสั้นเรื่องนี้นะครับเพียงเพื่อจะบอกว่าความจริงแล้วนะครับกระดาษที่มันหมดไปแล้วเนี่ยนะฮะ กระดาษที่มันใช้ไปทั้งสองด้านแล้วหรือกระดาษที่ใช้ไปแค่หน้าเดียวนะครับถ้าใช้ไปแค่หน้าเดียวนะครับอีกหน้านึงเราก็ยังสามารถปริ้นได้อยู่ถูกไหมฮะหรือแม้ว่ามันจะใช้ไปทั้งสองด้านแล้วนะครับมันก็ยังสามารถทำเป็นกระดาษหน้าที่3ได้นะครับสำหรับผู้พิการทางสายตานะครับเพื่อไปประดิษฐ์เป็นหนังสือที่เป็นอักษรเบรลนั่นเองฮะหรือนอกจากนั้นนะครับกระดาษหน้าที่3นะครับยังสามารถไปบริจาคเป็นกระดาษ A4 ครับเพื่อพัฒนาเป็นกระดาษอีกแผ่นหนึ่งได้นะฮะเอากระดาษไปทำกระดาษยังทำได้อยู่นะครับเพื่อให้กับ เด็กนักเรียนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดเพื่อเป็นเด็กที่ยากไร้ในเรื่องของหนังสือเรียนหรือกระดาษแผ่นต่างๆนั่นเองนะฮะหรือแม้แต่การเอากระดาษ A4 นะครับไปประดิษฐ์เป็น ของมีค่าของประดิษฐ์ของเหลือใช้ต่างๆก็ยังได้เลยนะครับทำเป็นเครื่องบินจรวดให้เด็กก็เล่นให้เด็กเล่นก็ยังได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ กระดาษครับต่อให้มันใช้ครบทั้งสองด้านนะครับก็อย่าทิ้งนะครับอย่าทิ้งมันเสียเปล่านะฮะสามารถนำไปใช้ให้มันมีประโยชน์ได้อีกมากมายเลยนะครับแล้วหวังว่านะครับเราจะมีคลิปแบบนี้กันมาให้ชมกันอีกในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านจริงๆครับที่ติดตามชมจนจบนะครับแล้วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตในหลายๆอย่างนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านจริงๆครับสวัสดีครับ